เอาละครับก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ผมหายไปเป็นอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาขอทำตามสัญญานะครับ ที่มีคนขอมานะครับ ว่า Gangstar Vegas มีคนไม่ได้เยอะมากก็เลยจัดให้นะครับ ขั้นตอนเราโหลดลิงก์นี้ลิงก์เดียวมาเลยนะครับไฟล์ OPP กับแอปนะครับ ก็โหลดมาเลยนะครับโหลดมาเสร็จนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ แตะไฟล์เข้าไปนะครับ ซึ่งผมแตะแล้วไม่จำเป็นต้องแตะใหม่นะครับ แตะไฟล์เสร็จมันจะได้แอปนี้นะครับให้เราเนาะกดเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะมี2แอปนี้นะครับ OPP กับ Gangstar อะไรสักอย่างนะครับ ให้เรากดติดตั้งแอปเข้าไปนะครับซึ่งผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ลองติดตั้งใหม่นะครับ ไม่มีปัญหาครับถามว่ารอนานไหมก็ไม่นานนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชันอะไรวะจำไม่ได้นะครับ ก็ต้องลองดูใหม่นะครับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จนะครับมันจะมีไฟล์ OPP ใช่ป่ะครับข้างในก็จะมีอันนี้อยู่นะครับ ให้เรานะครับ กดตัดเข้าไปนะครับ ตัดหรือย้ายหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ให้เราไปที่ Android นะครับ OPP นะครับ แล้วก็วางเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลบไฟล์เกมเลยนะครับ เพื่อให้ไม่ให้เปลืองพื้นที่นะครับลบไฟล์เกมเลย ขนาดไฟล์อยู่ที่ 1,200 นะครับลบเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีต่อไปนะครับ ให้เรานะครับ เข้า Gangstar Vegas นะครับ หรือว่าเราจะเปิดเน็ตปิดเน็ตนะครับ ไม่โดนแบนนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันนี้นะครับ สามารถออนไลน์ได้นะครับ ซึ่งผมเข้าแบบนี้นะครับ เปิดเน็ตไว้นะครับ เข้าให้ดูครับเวอร์ชันนี้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับอันนี้นะครับยังเปิดเน็ตไว้อยู่นะครับ ไม่โดนแบนนะครับดูครับไม่โดนนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับออนไลน์ได้นะครับ ก็ตอนเข้านะครับมันถามอายุนะครับ อายุผมก็จะเป็น14นะครับ เป็นผู้ชายครับ ยอมรับเลยครับ นี่นะครับ ตอนเข้าแรกนะครับ มันจะเป็นภาษาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นภาษาอะไรวะ น่าจะเป็น ไม่ใช่ มันน่าจะเป็นภาษานี้นะครับใช่เลยครับ ให้เรานะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วให้เรานะครับ เอาประเทศไทยนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ผมก็จะเล่นให้ดูด้วยนะครับ นี้นะครับ ของก็มีเพียบเลยนะครับ ซึ่งเรานะครับ จะไปเล่นเนื้อเรื่องแป๊บนะครับ เล่นที่อะไรดีวะ ปีศาจมีงานคุณทำได้เวลาต่อไปแล้ว โอ้โห จะทำ quest ไหนดีครับ quest ที่ฆ่าคนเอาป่ะ ขี้เกียจนะครับ quest ทหารก็ได้นะครับ แต่อย่าเพิ่งดีกว่านะครับ ดำเนินการให้ดูนะครับ ซึ่งทำให้แหลกไหมก็ อาจจะแหลกประมาณนิดนึงนะครับ เพราะว่าทำไมผมเปิดเน็ตไว้นะครับ เราสามารถปิดเน็ตก็ได้นะครับ ก็ตอบง่ายๆนะครับ ถ้าเราปิดเน็ตนะครับ เน็ตก็จะลื่นขึ้นอีกนะครับ เรื่องวิธีการตั้งค่านะครับ ผมไม่รู้นะครับ บอกไว้ก่อน ก็ภาพก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็พอลงมอดไว้นะครับ โอเค ซึ่งเราจะไปตั้งค่ากันนะครับ ตัดแป๊บ เอาละครับ ก็วิธีการตั้งค่านะครับ ขั้นตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะครับ แสดงบทบรรยายนะครับ ให้เราติดเข้าไปนะครับ ติดเพียงแค่2อันนี้นะครับ GPS อัตโนมัติกับใช้ของอัตโนมัตินะครับ ติดแค่นี้นะครับ ก็เป็นการอันจบนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับ ผมก็จะมาป่วนเมืองกันนะครับ ขอซื้อของแป๊บ โอ้โห ซื้อของ ไหนวะ ซื้อของนี้จะไม่ จะไปซื้อรถนะครับ มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวมา ข้อเสียก็เป็นมอเตอร์ไซค์มันลงไม่เป็นนะครับ จะเอารถไหนดี จัดมาส่ง เอานี้ละ ไหน อยู่ไหน โห บุนบุน แต่ข้อเสียของมอเตอร์ไซค์ก็คือนะครับ มันลงไม่เป็นอะ โอ้โห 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 พี่ โอ้ ตีลังกาหนึ่งรอบสัก ก็สำหรับวันนี้นะครับ มีเท่านี้นะครับ ก็เราไปดูที่ขนาดไฟล์กันก่อนนะครับ โอเค แป๊บ ขนาดไฟล์นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ให้เราไปที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ ดูขนาดไฟล์นะครับ ขนาดไฟล์อยู่ที่ไม่ถึง พันกว่านะครับ ก็เวอร์ชันนะครับ 3.1.0R นะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเท่านี้นะครับ หรือว่าเราย้ายไปที่การ์ดได้นะครับ ถ้าเราย้ายไปที่การ์ดนะครับ หลายคนบอกว่า OPP หายไหม ไม่หายนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ลาก่อนครับ